ครับผมนี่ไทบ้าน1992 channel สิมาเฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนมหมูนะครับสับหมูก่อน นี่ครับ หลายอยู่ เฮ็ดแหนมหมูครับ
แม่เลยกินแม่เลย
นี่ครับหมูสับแล้วครับผมหมู1 กิโลครับผมนี่หมู1 กิโลแล้วก็ มีกระเทียมนะครับกระเทียมแล้วก็มีข้าวเหนียว มีชูรส1 ช้อนเกลือ1 ช้อนมีพริกนะครับผมแล้วก็มี หนังหมูครับผม เบิ่งวิธีการเฮ็ดครับผมส้มหมู ครับ นี่ก็ใส่กระเทียมนะครับผมกระเทียมตำ
ตั้งแต่ใส่
ลงไป
ต้องใส่กระเทียมด้วยเหรอ
แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงไปครับผมข้าวเหนียว1 ปั้นนะครับประมาณ1 ปั้นหรือว่า ห่อละ5 บาทนะครับ1 ห่อแล้วก็ใส่ชูรสครับผม ผงนัวครับผม
รสบ่ใส่ก็ได้ผู้ใดบ่มัก
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับชูรสแล้วก็เกลือ1 ช้อนนะครับผม แล้วก็ขยำ
คั้นจนให้มันเหนียว
คั่นจนเหนียวแล้วครับ คั่นจนมันเหนียวจนมันบ่ติดมือพอแล้วครับจึงเอาใส่ถุงนะครับเนาะ
ขอดูหน่อย เป็นไรต่อ ขอนี่ขอกิน
จากขั้นแขนแล้วครับใส่หนังเข้าไปครับผม ใส่หนังหมูเข้าไปเด้อบัดนี้ คั่นจนมัน ปั่นได้เป็นก้อนหมดแล้วครับจนบ่ติดมือครับเนาะ ใส่หนังเข้าไปครับผม
คนขึ้นมา
หลังจาก คั่นแล้วครับก็ปั่นเป็นก้อนไว้นะครับเอาใส่ถุงครับผม เอาใส่ถุงนะครับผม ปั่นเป็นก้อนแล้วค่อยเอาใส่ถุงครับ
เอาถุงมาลูก
2 บาท 50 50 2 บาท 1 ใบไทยก็ไม่ยิ้มเด็ก
นี่ครับ เอาใส่ถุงแล้วนะครับ ใส่เป็นก้อนแพ็คใส่ถุงนะครับเนาะ
สองแม่กับข้าว
พอเป็นปั่นครับผม นี่
เอากันไกลไหมแม่เลย
แม่หนูจะทำเองนะกันไกลอ่ะ ไม่ให้หนูทำเลย
นี่ครับเสร็จแล้วครับสวยๆนี่ครับ
แม่ไม่ให้หนูทำ
นี่ครับ เฮ็ดขายได้ครับนี่ครับ
อะไรกับใครเลยนี่ฮะเพราะฉันถือว่าฉันดูแลลูกไม่ดี นึกออกใช่ไหมฮะ กำลังจะบอกถ้าลูกฉันโดนกัดฉันจะบอกว่าฉันดูแลลูกไม่ดี แต่ถามว่าพี่ให้ข้าวไอ้ตูบไหมให้แต่พี่ใช่เจ้าของไหมไม่ใช่ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ